หน้านิ่งอาจจะดูธรรมดาแต่ถ้ายิ้มขึ้นมาก็น่ารักอยู่นะ
หน้านิ่งอาจจะดูธรรมดา
ค่ะ สวัสดีกับพวกเราสองคนนะคะไปค่ะ
พิมพ์ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษแล้วก็ลดราคาพิเศษมา
ใช่เราได้รถคันใหม่พิเศษมาเลยนะคะ
เนาะ
เพิ่งส่งมาเลย
ใช่ ใช่ซึ่งคันด้านหลังเราเลยนะคะ เป็นรถรุ่น
CX-8 2.5 SP Exclusive นะคะ
CX-8 ใช่แล้วค่ะ ซึ่งราคาปกติคันนี้อยู่ที่
1,699,000 นะคะ
1,699,000 บาทนะคะตัวนี้แต่ว่าสำหรับโปรวันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจเนาะเรามีโปรส่วนลดพิเศษ แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษมาให้ลูกค้าที่สนใจนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะพาไปดูรถรอบคันกันก่อน
พามาดูรถรอบคันก่อน
แล้วก็มีของแถมอะไรที่แถมให้บ้างนะคะ เดี๋ยวพามาดูกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะก็เป็น CX-8 นะคะ สี
Platinum Quartz ค่ะ
Platinum Quartz ใช่
หรือว่าสีชานมที่เขาแบบว่าชอบพูดกันเนาะซึ่งเป็นสีใหม่นะคะของตัว
ใช่
Mazda แล้วก็เป็นสีที่ขายดีด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีค่าสีด้วยใช่ค่ะ
ไม่มีค่าสี สำหรับคันนี้นะคะเราก็ติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกใช่
ใช่ เซรามิก ใช่เกรดพรีเมียมเลยที่ทางโชว์รูมเราแถมให้ลูกค้านะคะ
ตัวท็อปสุดเลย ใช่ค่ะ
ซึ่งฟิล์มเซรามิกตัวนี้ก็คือดีมากๆเลยเนาะ
ใช่
มันต่างกับฟิล์มธรรมดายังไงคะ
ตัวนี้นะคะจะแตกต่างกับฟิล์มธรรมดา เพราะว่าตัวนี้จะมีค่าการแสง UV นะคะที่สูงสุดเลย แล้วก็ในกรณีที่เราอยู่ด้านในรถนะคะ
ใช่
แล้วมองออกด้านนอกนะคะ ก็คือสว่าง แต่ถ้าด้านนอกนะคะมองเข้าไปข้างใน
มองเข้ามาข้างใน
อันนี้ก็จะไม่เห็นใช่ค่ะ
มันก็ จะมืดเนาะเพื่อป้องกันการเป็นส่วนตัวเนาะ
เหมือนจากที่เรา ใช่เหมือนเราที่มองอย่างเงี้ยคือมองไม่เห็นด้านในเลยนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับตัวนี้ก็คือติดให้รอบคันรวมถึงซันรูฟด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือขนาดความเข้มอยู่ที่
60% นะคะ
60 รอบคันนะคะ
อันนี้เดี๋ยวเราพามาดูด้านข้างตัวรถนะคะสำหรับตัวนี้ที่เราบอกไปต้นคลิปเนาะว่าเป็นโฉมของปี 2022 นะคะ
ใช่ค่ะ
ดูจากตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือผลิตนะคะก็คือเดือน
วันที่ผลิตนะคะ
7 ใช่
ก็คือผลิตวันที่ 7 เดือน 7 ปี 2022 เนาะเดือน 7 ก็คือเดือนสิงหาเนาะของปีที่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ คือรถใหม่อยู่เลย
ก็ ถึงปัจจุบันนี้ก็คือยังไม่ถึง 1 ปีเลยนะคะ ก็ประมาณ 10 เดือนนะคะ
ใช่
ตั้งแต่วันที่รถผลิตออกมานะคะ ก็ถือว่าใหม่มาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไมล์รถคันนี้ก็ถือว่าน้อยมากด้วยนะคะสำห่รับการที่เรามาเทสเนาะไมล์อยู่ที่แค่ 700 กว่าเนาะ700
ใช 700 กว่าเนาะ
ไปปลาย 790 กว่าโลนะคะ
ใช่ ถือว่าคุ้มมากเลยกับส่วนลดที่เราจะให้เนาะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยบอกส่วนลดนะคะ
ใช่ โอเคค่ะ แล้วก็ในส่วนของท้ายรถนะคะ
ท้ายรถ
ตัวนี้ก็มีกรอบป้ายมาให้แล้วนะคะ
ตัวนี้ ใช่ค่ะ นี่ก็
แล้วก็ด้วยฟังก์ชันด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะซึ่งคันนี้ก็คือมีครบเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็น
ใช่
6 ที่นั่งเนาะแบบกัปตันซีทนะคะ
6 ที่นั่ง อันนี้เราก็จะสามารถดึงขึ้นมาได้นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่
อันนี้ก็คือเป็นที่นั่งแถว 3 นะคะ เราสามารถพับลงเพื่อเก็บของได้ใหญ่ขึ้นได้นะคะ
ใช่
ตัวนี้ก็เป็นถาดท้าย
อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บสัมภาระเพิ่มเติมนะคะ ด้านล่าง
ใช่
นี่นะคะ ส่วนข้างล่างนะคะก็จะมียางอะไหล่นะคะ แล้วพร้อมกับซับวูเฟอร์นะคะในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะ
ใช่ ใช่ ซึ่งคันนี้มันจะได้เป็นลำโพงของ Bose นะคะ
ใช่
ตัวนี้
แล้วก็ตัวระบบฝาท้ายนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวฝาท้ายไฟฟ้าและก็ kick sensor ด้วยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ นี่นะคะแล้วก็ฝาท้ายของเราก็คือมีระบบ
ทีนี้เราจะพามาดู
jam protection เนาะป้องกันการหนีบด้วยเวลาแบบว่าเราเปิดหรือว่าเราจะปิดลงอะค่ะ มีของที่แบบว่ามา กั้นตรงฝาท้ายของเรามันก็จะแบบ ดึงลังให้เรา
ดึงกลับ ใช่ค่ะ
อัตโนมัตินะคะ
เดี๋ยวทีนี้เราพามาดูภายในกันนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ
สำหรับฟังก์ชันภายในนะคะก่อนอื่นเลย นะคะ จะพามาดูตัวในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ซึ่งคันนี้รุ่นนี้เนาะก็คือจะเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งผู้ขับขี่นะคะ แล้วก็ผู้โดยสารด้านข้างนะคะ แถวหน้านะคะ
จะเห็นได้เลยนะคะว่าภายในตัวรถก็คือใหม่มากนะคะ ดูจากตัวเบาะที่นั่งเลยนะคะ ตัวเบาะนะคะใหม่มากเหมือนแบบไม่ได้เทสเลย
ใช่ค่ะ
ก็คือกริปเลยอะค่ะ จากที่นั่งใช่
วัสดุก็คือใหม่มากพรีเมียมมากๆนะคะ เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลย ซึ่งคันนี้ก็คือถ้าลูกค้าออกไปก็คือเป็นรถใหม่ป้ายแดงเนาะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าก็จะจดทะเบียนเป็นชื่ออันดับแรกนะคะ เพราะว่าตัวนี้ยังไม่เคยจดทะเบียน แล้วก็จะเห็นได้ว่าตรงคอนโซลตรงกลางนะคะ ตัวนี้เป็น piano black นะคะพลาสติกก็คือเรายังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ
โอเค แล้วก็ในส่วนของของแถมเพิ่มเติมนะคะ ที่เราได้ติดตั้งให้ลูกค้าก็คือจะมีตัวกล้องบันทึกภาพนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของตัวรถนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นของยี่ห้อมี่เนาะหรือว่า 70 ไมล์นะคะ
ใช่
ก็คือมูลค่าของตัวกล้องก็อยู่ที่
ประมาณ 4,990 บาท
ใช่ พร้อมตัว
ค่ะ
memory นะคะก็คืออยู่ที่
Memory
64 จิกนะคะ
ค่ะสำหรับเบาะตำแหน่งผู้ขับนะคะผู้หน้านะคะ ตัวนี้นะคะก็จะสามารถบันทึกตำแหน่งนะคะได้นะคะ2ตำแหน่งนะคะ แล้วก็เซต Welcome Seat นะคะ Welcome Seat ก็คือในกรณีที่เราเซตตำแหน่งจากดอกกุญแจนะคะ ได้ดอกละ1ตำแหน่งนะคะ ในส่วนของตัวการบันทึกตำแหน่งที่นั่งนะคะ ที่ตัวเบาะนะคะ
เขารวมๆแล้วก็คือสามารถ Memory Seat กับตัวเบาะได้ถึง4ตำแหน่ง 4 จุดด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็กุญแจ 2 แล้วก็ตัวเบาะเอง 2 ก็รวมเป็น 4 จุดนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ รุ่นนี้นะคะก็มาพร้อมระบบความปลอดภัย iActive Sense นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Mazda Radar Cruise Control นะคะ ตัวนี้เป็นระบบล็อกความเร็ว แล้วก็ปรับระยะห่างจากรถคันหน้านะคะ ไฟนะคะ ระบบไฟก็เป็นออโต้ให้ ระบบการปัดน้ำฝนก็เป็นออโต้นะคะ พร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ ที่สั่งการระบบต่างๆนะคะ ผ่านตัวรถได้เลยนะคะ แล้วก็มีเป็น speakerphone นะคะ ให้ด้วยนะคะ สั่งการจากตัวระบบการคำสั่งเสียงได้เนาะตัวนี้
อันนี้เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทดูให้ดูเลขไมล์นะคะ
ใช่ เพราะว่าปัจจุบันนี้เนาะก็คือสำหรับลูกค้าที่สนใจจริง ๆ เราถึงจะสามารถให้ test ระบบได้เนาะเราจะไม่ได้ปล่อยให้ลูกค้าที่แบบว่ามาแบบว่าเข้ามา test
ใช่ อันนี้ก็คือ
ในระยะไกล ก็คือให้แค่ดูแล้วก็ test
เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวเลขไมล์เลยนะคะ
โอ้ยยังไม่ถึง 790 เลยอยู่แค่ 770 กิโลเมตรเอง
อันนี้ 770 นะคะ กิโลเมตรนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือไม่น้อยมาก
แล้วก็ตัวหน้าจอตรงนี้นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ด้วยนะคะ
ๆ ใช่
สำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะมีระบบอื่นๆ ระบบความปลอดภัยอื่นๆอีก ก็คืออย่างเช่นกล้อง
ใช่
310 องศานะคะเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ
ใช่ ด้านหลัง
ตัวเตือนเลนเนาะ ใช่ค่ะ แล้วก็
ก็มีเตือนรถออกนอกเลนนะคะแล้วก็เตือนจุดบอดขณะถอยหลังให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จุดบอดขณะเปลี่ยนเลนก็ได้ก็มี
ใช่ กระจกของเรานะคะสำหรับด้านหลังก็คือเป็นตัดแสงอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ
ใช่แล้ว แล้วก็มีสลูปนะคะ
แล้วก็ซันร ฟ จะเป็นซันรูฟไฟฟ้านะคะ ก็สามารถเปิดได้นะคะ
ใช่แล้ว
อันนี้การเปิดระบายความร้อนนะคะ ก็จะสามารถยกตัวซันรูฟเพื่อระบายความร้อนได้นะคะ ในกรณีที่เราจอดรถนะคะ ในแบบกลางแจ้งอย่างนี้เนาะ เราขึ้นรถมาแล้วร้อนอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้นะคะ หรือเราจะเปิดทั้งบานก็ได้นะคะ เป็นแบบนี้เลย <laughs> นี่นะคะ
ใช่แล้ว
นี่
โอเค
อันนี้คือซันรูฟของเรา
ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวพาไปดูแถวสองนะคะ
ด้านหลังแถว 2 นะคะ แถว2ตรงนี้ก็จะเป็นกัปตันซีทนะคะ ไปดูเลย ตัวนี้สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีม่าน
ค่ะสำหรับแถว2ของเราก็เป็นแบบกัปตันซีทให้นะคะ
นี่นะ
ตัวนี้ก็คือมีช่องแอร์ด้านหลังให้เนาะสามารถปรับระดับของพัดลมได้นะคะ ปรับทิศทางของตัว
ปรับอุณหภูมิได้ด้วย
พัดลมได้ปรับอุณหภูมิได้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วนะคะ ตรงนี้2ตำแหน่งนะคะ2จุด แล้วก็ตัวเบาะของผู้ขับขี่ด้านหน้านะคะ ผู้นั่งโดยสารด้านหน้าก็คือมีช่องเก็บของถึง2ช่องด้วยกันเบาะละ2ช่องนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ถือว่าแบบนั่งสบายเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีช่อง USB นะคะ ชาร์จโทรศัพท์นะคะ ให้ตรงด้านล่างด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือจะมีทั้งหมด2ช่องนะคะ ช่องละ 2.5 แอมป์นะคะ ตรงนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับตรงนี้เราก็จะมีที่พักแขนให้ด้วยนะคะ ก็คือ
สามารถปรับระดับได
ปรับระดับได้นะคะ
้ใช่ค่ะที่พักแขน
รุ่นนี้ใช่ไหมที่สามารถเดินผ่ากลางได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ นี่นะคะ ก็คือเราสามารถเดินอย่างนี้ได้เลย
ใช่
นี่คือ อันนี้เราก็
เดินโชว์ได้เพราะว่าเราตัวเล็กมากถ้าตูดไปบังกล้องนะคะก็ขออภัยด้วย
ใหญ่ โอ้ นี่นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็คือนั่งได้จริงๆอย่างนี้
เออ อันนี้สูงเท่าไหร่นะ
อุ้ย อุ้ย
ก็ถือว่าเฮดรูมก็คือเหลือเยอะมากนะคะสำหรับแบบว่าผู้โดยสารแถว 3ของเรา
ใช่ค่ะ แถวหลัง ใช่ แล้วก็สำหรับแถวหลังนะคะ
ค่ะ
ก็มีช่อง USB ให้ด้วยนะคะ ทุกตำแหน่งที่นั่งนะคะ เราจะมีช่อง USB ให้ทั้งหมด
แล้วก็มีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ
มีที่วางแก้วด้วย ใช่
ตัวนี้จะได้แอร์แบ็กนะคะ ทั้งหมด 6 จุดด้วยกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเบาะแถว 2 ของเรานะคะ ก็คือสามารถเป็น ISOFIX นะคะ สามารถแบบล็อกคาร์ซีทได้ทั้งหมด4 จุดนะคะ 2 ตำแหน่งด้วยกันนะคะ ก็คือมีตัวนี้ตัวล็อกให้เรา
สำหรับ
นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นรถ SUV แบบครอบครัว
ใช่ เป็นสำหรับรถครอบครัวนะคะ ที่แบบว่าต้องการเดินทางนะคะ มีแบบว่าคนเยอะๆในการเดินทาง แล้วก็แนะนำเลยเป็นรุ่นนี้แล้วก็แบบว่าเป็น
ใช่ค่ะ
SUV แท้เนาะก็คือเวลาขับขี่ก็คือว่าถือว่าสบายมากๆนะคะ แล้วก็ขับนุ่ม แล้วก็ตัวช่วงล่างเราก็เป็นแบบว่า GVC Plus ให้ด้วยนะคะ ซึ่งช่วงล่างของเราก็คือ
ยึดเกาะถนนดี
เกาะถนนมาก
อ่ะเดี๋ยวเราลืมบอกส่วนลดลูกค้านะคะ
สำหรับโปรโมชั่นนะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าที่สนใจ กรณีซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เนาะก็คือมีส่วนลดพิเศษนะคะ สูงสุดที่
ใช่ค่ะ
200,000 บาทนะคะ
200,000 บาท
แล้วก็นอกจากนั้นยังไม่พอลูกค้าที่สนใจอยากจัดไฟแนนซ์แต่ไม่อยากเสียดอกเบี้ย ตัวนี้เราก็มีดอกเบี้ย
ใช่
0% ให้นะคะ
0% ใช่ค่ะ ตัวนี้จัด 0% นะคะ ได้ยาวนานถึง 72 งวดเลยนะคะ
ใช่ 6 ปีไปเลยนะคะตัวนี้ก็คือมีแค่เงินดาวน์เนาะแล้วก็ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเนาะสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากซื้อสดเนาะก็คือแนะนำเป็นโปรโมชั่นตรงนี้เพราะว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ไม่มีดอกเบี้ยเลย ใช่ค่ะ แล้วก็มีรถพร้อมส่งนะคะ แต่ว่ามีคันเดียว
ใช่ค่ะ มีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นสำหรับลูกค้าที่สนใจก็อยากให้ลองเข้ามาดูตัวรถก่อนก็ได้นะคะ ที่โชว์รูม MAZDAพิJITPHET
ใช่ค่ะ
ของเรานะคะเยื้องตรงข้ามโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ
ขอนแก่นนะ
ติดถนนมิตรภาพเลยก็เข้ามาดูก่อน
ใช่ ถ้ามาไม่ถูกก็ทักไลน์เรามาก็ได้นะคะ
ใช่ หรือว่าจะโทรมานะคะ หรือว่า add ไลน์มาสำหรับของไปนะคะ ก็จะเป็น LINE PAY 291238 หรือว่าเป็นเบอร์โทร 0956534877 นะคะ
ค่ะสำหรับพิมพ์นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 095-660-7924 ค่ะ หรือ LINE ID sunapapim ค่ะ
ใช่ นอกจากนั้นยังไม่พอถ้าเป็นช่องทางอื่นก็จะมีเพจนะคะ Mazda PIJITPHET ขอนแก่น หรือว่าจะเป็นเพจของพวกเราเนาะก็คือจะเป็นเพจ
มาซาเลดี้ขอนแก่นนะคะ
Mazda Lady ขอนแก่นนะคะ ก็สอบถามเข้ามากันเยอะๆนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจจริงๆก็รีบๆนะคะ สอบถามเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่าหมดแล้วหมดเลยมีแค่คันเดียวเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้เนาะก็พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย